เพื่อนๆมากินข้าวด้วยกันนะ เนี่ย อาหารเย็นของป้าเบาๆ พูด
Det är bra.
อ๋อ แฟนทำอาหารเช้าวันนี้ค่ะ ป้าแอนทำขนมปัง แบ่งกันทำ เขาทำสวยสวย แฟนทำกับข้าวให้กินค่ะอาหารเช้า เดี๋ยวแกจะยกไปที่โต๊ะให้ อาหารเช้านะ อาหารเช้าป้าไม่ได้ทำ2 วันแล้ว แฟนเป็นคนทำให้กินค่ะ วันนี้จะทำขนมปังอีกเมื่อวานเขาติว่า มันไม่เต็มไอ้ อะไรนะ มันไม่เต็มไอ้ โฟม ก็เลยทำใหม่อีกทีนึงค่ะ วันนี้ไม่ลืมครกค่ะ <laughs> เตรียมไว้ตั้งแต่คืนวันศุกร์ครกใหญ่ทำ มะละกอลูกนึงก็กินได้หลายวันเพราะว่าคนเดียวกิน นี่มาบ้านพักนะคะ ยิ่ง เสร็จแล้ว สีสันน่ากินไหมเอ่ย